ไป อีกจักหน่อยก่อน ย่านางธรรมชาตินะคะทุกคน เวียนหัวบ่นอ ก็ได้สิได้พอยองใส่จักหน่อยอยู่ล่ะ เขาตะกร้าล่มแล้ว เขาตะกร้าล่มแล้ว เราก็ใส่ถุงเรานี่แหละ ตุ๊บ ไป เข้าบ้านเรา ได้พอแล้ว นี่จ้า นี่เลยค่ะทุกคน ตุ๊บปะ เอ้า มา ยังกับมานำ มา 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 ลงมาทางนี้ เข้าบ้านเร็ว ฮึบ อึบ โอ้ มา เดี๋ยวแล้ว ก็ไปเอาหน่อไม้เฮาบัดนี้ วิถีชีวิต วิถีชีวิต เรื่องของป้าหนุ่ย แสงแดดยามบ่าย ยามบ่ายได้ยังไง มันเพิ่งจะ 7 โมงเอง ไป ไป เฮ้ย ยากนำเกี่ยวข้าว <coughs> เฮ้ย มา นี่เราก็หน่อไม้ต้มนะคะทุกคน ทีนี้ ไป เข้าบ้านเร็ว ไปลูกไป พอแล้ว พุ้นน่ะ อากาศยามมื้อเช้า เย็นสบาย ปลาบ่อน เดี๋ยวมื้อแลงเฮาเอาปลาไหลน้อยมาปล่อย ไปค่ะ ไปกันเลย เข้าบ้านกันค่ะทุกคน โอ้ย อากาศดีครับ <coughs> นี่แหละเธอมันเมื่อย ไป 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 มา เข้าบ้านได้ลูก นี่เราได้ย่านางนะ พอได้ยองอยู่จ้ะ ไป ไป ไปเคลียร์หน่อไม้กัน เอ้ย สิล้ม สิล้ม โอ้ ทางเข้าบ้านแหม ฟืนไปนำก่อน เอาฟืนไปนำก่อน นี่ฟืนยายหามาไว้ ใส่หน้าแล้ง ไป ไป เข้าบ้านเร็ว เราก็ไปตัดเอาหน่อไม้ก่อน ตัดเอาหน่อไม้ก่อน คุณยายเฮ็ดไว้เป็นถุงๆ เลย ไหนดูสิ นี่ไงทุกคน ถนอมอาหารไว้ พุ้น หามา แล้วเราก็จะไปเคี่ยนต้มเด้อ ดีเอ้ย ได้ละ นี่ค่ะ ยายทำไว้หลายอันเลย ได้จ้ะ นี่เลย เราได้แล้ว เราก็จะไปเคี่ยนต้ม ต้ม ต้ม ซุปใส่พริกหยวก บรรยากาศรอบบ้านเฮา แล้วก่อนหมู่ เอ้า แม่หนุ่ยต้มแล้วติ เบิ่งกันนะ แม่หนุ่ยต้มแล้วเหรอ ทำเสร็จแล้วตัวนี้นะ โอเค เรียบร้อยแล้ว แม่หนุ่ยทำแล้วจ้ะ ไม่ ฮ้อนเด้อพี่น้อง ย่างไปย่างมา นี่นะคะ เสร็จแล้ว แล้วว่าจะมาทำ แต่แม่หนุ่ยจัดการแล้วนะคะทุกคน นี่เลย แล้ว โอเค ขอบคุณทุกคนที่ติดตามนะจ้า ขอบคุณค่ะ